สวัสดีครับเพื่อนๆนี่นะครับ พาเพื่อนๆมาดู ริมคลองที่น้ำแห้งเพื่อนๆดูนี่ลำมาดนะครับ หลังบ้านเราบ้านพันไม้พอเพียงแห้งเสร็จปั๊บเพื่อนๆอาหารที่เราไม่ต้องปลูกเลยครับนี่ ผักบุ้งสวยๆครับทอดยอดผักทอดยอดนี่นะครับตำนานผักทอดยอด <laughs> ออกยอดตลอดเวลาเลยครับ เดี๋ยวเลือกอ่อนๆไปกินเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะโชว์ฝีมือผัดผักบุ้งไฟแดงให้เพื่อนๆทานเอ้ยผักบุ้งผัดก็พอไม่ต้องไฟแดงหรอกเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่กล้าทำไฟลุกเหมือนเขานะครับ นี่เพื่อนๆดูสิ เก็บอ่อนๆไปปลายยังเยอะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ไปปลูกนี่แหละ นี่นะครับโอ้ยอดปวบๆเยอะแยะเลย สวยงามครับเยอะมากครับ นี่ครับ เยอะขนาดนี้นะครับก็เอาแค่พอจานก็พอเนาะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวจะเอาเฉพาะ การอวบๆไปผัดนะครับ ไม่กล้าเหยียบอ่ะ นี่ฮะเยอะแยะเลยอ่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เยอะอย่างนี้เก็บแค่พอกินนะครับเนาะ ไม่ต้องอ่า เก็บไปเยอะเกินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมาเก็บใหม่ได้เนาะให้เขาออกยอดมามันก็จะมีความสดตลอดเวลานะครับถึงเวลาทานก็มาเก็บไปเนาะดูสิเพื่อน ยอดเต็มเลยครับ พาเพื่อนมาเก็บผักบุ้งนานะครับ อ่าที่หลังบ้านของบ้านพันไม้พอเพียงนี่นะฮะที่ริมคลองลำมาดที่มันแห้งไปเนาะนะครับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไปทำอาหารทานกันนะครับ สวัสดีครับ